สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดเด้งเล่งนะคะ เราวางแผนอย่างไรดีคะ สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่อง Larmy เล่าเรื่องหุ้นนะคะ วันนี้เราจะมาคุยถึงตลาดนะคะ ดูหุ้นแปดตัวของตรงนี้ แล้วก็ช่วยนักลงทุนเช็คหุ้นอีก ห้า ตัวด้วยนะคะ รายละเอียดนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูถึงของดัชนีไว้ก่อน เราสามารถเข้าที่กราฟนะคะ แล้วก็พิมพ์หา SET ได้เลย Enter ทีนี้เราจะสามารถเห็นได้วันนี้นะคะ ตลาดเขาเปิดสูงปิดสูงไปด้วยนะ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทีนี้เราสามารถดูได้อย่างชัดเจนได้เลยนะคะว่าช่วงนี้กำลังที่มีการ rebound อย่างแรงเนาะอ่ะสองวันที่ผ่านมา เราสามารถที่ดีเส้นไว้นะคะ ดีเส้นไว้เอาจุดสูงมาถึงจุดสูงมาดีเส้นกัน และสามารถเห็นได้ชัดเจนนะคะ จุดนี้ได้มีการเจอแนวต้าน เจอเส้นนี้ แล้วก็จุดนี้นะคะแถวนี้ก็คือได้มีการสัมผัสกับเส้นนี้ไปด้วยนะคะ โอเค แล้วในระยะสั้นนะคะ สองวันนี้ สามวันนี้ ราคาก็คือถือว่า rebound โดยเฉพาะ สองวันล่าสุดก็คือว่า rebound ค่อนข้างแรงกันนะคะ เลยพี่ๆ เราควรวางแผนยังไงดี ตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่ ดี อี เข้าไปได้นะ ดี อี ที่ช่วยเราดูเงินทุนไหลเข้าไหลออก โอเคเนาะ ตลาดลงก็คือเซ็ตลงนะ เซ็ตลง เห็นไหมคะ จุดนี้ลง แต่ว่าจุดต่ำของ ดี อี คือสูงขึ้น นี่คือเกิด bullish divergence เตือนว่าจะมีโอกาส ระยะสั้นมี rebound พักแล้วก็ rebound ต่อนะคะ มีเงินทุนไหลเข้า เลยถ้าเรามาดูกันนะคะ ระยะสั้นตอนนี้ก็คือ rebound แรง เลยเราต้องดูว่าเขาจะ rebound ต่อไหม จะขึ้นต่อไหม เลยถ้าหากว่าเราวางแผนยังไง ตลาด rebound หุ้นส่วนใหญ่ก็ rebound ไปด้วย เลยเราสามารถ follow หุ้นของเราไปด้วย ถ้าหากว่าเขาก็ยัง rebound ตามตลาดเป็นอย่างนี้นะคะ งั้นเราก็จะสามารถถือตามระบบได้ แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้าตลาด rebound ขึ้นมาแล้ว ยืนไม่ได้ลงต่ออย่างนี้ เอ๊ะ มีสัญญาณขาย งั้นเราก็ขายตามนะ เลยสรุปที่เราวางแผนนั่นก็คือ index first stock next นะคะ ที่อันบนที่เขาโชว์อยู่เนาะ index first stock next นะคะ เล็งหุ้นตามตลาดนั่นเองนะคะ โอเค แล้วทีนี้เราจะมาดูหุ้นนะคะ ดูหุ้น ตัวแรกเป็นหุ้นนูสา เป็นหุ้นนูสา enter เข้าไป สำหรับหุ้นนูสานะคะ เป็นไงบ้างคะ เออ ก่อนหน้านั้นมีการพูดถึงเนาะ เนี่ย ตัวนี้ยังมีเส้นว่าอยู่เลยนะ แนวโน้มใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่ ส่วนที่ช่วงนี้ที่เขา rebound อ่ะ ที่เป็นการที่ rebound การขึ้นในระยะสั้นเท่านั้นนะคะ แต่นี้ rebound เลยสองวันนี้ก็ rebound เช่นกัน นะคะเลยติดตามตัวกันเขาสามารถ rebound ทะลุริบบิ้นสีฟ้าได้หรือเปล่า นะคะริบบิ้นสีฟ้าตอนนี้ก็จะเป็นแนวต้าน วันนี้ high ของเขานะคะได้มีการถึงเส้นแนวต้านนะ ก็คือถึงริบบิ้น แต่ว่าไม่สามารถปิดได้นะคะ high ของเขาสูงถึง ศูนย์จุดหกสี่ แต่สุดท้ายปิดที่ ศูนย์จุดห้าแปด เลยค่ะ ศูนย์จุดห้าแปด โอเคนะคะ ศูนย์จุดห้าแปด โอเค ยังขาลงอยู่ เค rebound ติดตามใกล้ชิดนะ ถ้าหากว่าเขาเจอต้านแล้วไม่สามารถผ่านต่ออย่างเช่นของช่วงนี้ เป็นสัญญาณหนีอย่างเช่นช่วงนี้ rebound จบนะคะ โอเค ลงละกำลังจะลงแบบนี้เราต้องรีบหนีนะในจริงๆแล้วการหุ้นไปอย่างนี้ การที่เขา rebound ไปอย่างนี้นะ จริงๆแล้วก็จะเป็นสัญญาณให้เราหนี อ่ะ ต่อมาก็เป็นหุ้นชัยโย หุ้นชัยโยตัวนี้มาตามตลาดเช่นกันเลยนะคะ เขาก็คือ rebound อย่างแรง rebound อย่างแรง ตลาดจำได้ไหม ตลาดตอนนี้เป็นไงบ้าง เขาเคยทะลุ เขาได้มีการทะลุริบบิ้นสีฟ้ามาสองวันละ แล้วชัยโยนี่ตามตลาดเช่นกัน แต่ว่าวันนี้คือวันแรกที่เขามีการทะลุริบบิ้นสีฟ้า แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็คือมีการ rebound ค่อนข้างแรง เลยตัวว่าเขาสามารถติด มีโอกาสกลายเป็นริบบิ้นเต็งได้หรือเปล่า ถ้าหากว่ามีรายใหญ่ต่อ มีเงินทุนไหลเข้าต่อ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงได้นะ ที่สำคัญเราต้องติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดเลยอาทิตย์นี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าสมมติว่าสำหรับท่านไหนที่เราเล่นสั้น มีสัญญาณนี้ โอเค มีสัญญาณเป็นสัญญาณขายก็สามารถทำตามระบบได้ ต่อมาก็เป็นหุ้นตัวนี้ เอ็ม อี บี หุ้นตัวนี้นะคะ เป็นหุ้นใหม่เข้าตลาดยังไม่นานเลยนะคะ เข้าตลาดแล้วนะ ลง แล้วก็ช่วงนี้จุดสูงได้มีการยกขึ้นไปด้วย จุดสูงสูงขึ้น ส่วนนี้คือเป็นไฮ นี่คือเป็นไฮ เป็นไฮเก่าของเขานะ เป็นไฮเก่าของเขา ตอนนี้ก็คือมีเจอแนวต้าน แต่ว่าเจอแนวต้านละ มีโอกาสผ่านไหม ตอนนี้ ลองดู มีสีแดงลายใหญ่ มีเงินทุนไหลเข้า เลยสามารถติดตามดูกันนะคะว่าเขาจะทะลุได้ไหม ทะลุได้ แบบนี้ ซื้อขึ้นต่อ ถ้า ปิดเป็นแท่งแดงอย่างนี้มีโอกาสที่เขาจะพักตัวเนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้เราเจอว่าเป็นแท่งแดงก็คือมีโอกาสไปต่อก็จะสูงกว่าเพราะว่าเงินทุนไหลเข้าอยู่ ตัวที่สี่หุ้น ซี เค ซี เค สำหรับวันนี้นะคะโอ้ยหุ้นตัวนี้ถือว่าแข็งแกร่งนะตลาดยังเป็นริบบิ้นสีฟ้าแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นริบบิ้นสีแดงมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะก่อนหน้านั้นจุดต่ำเป็นไงบ้างต่ำลงไปด้วยใช่ไหมคะเห็นแล้วเห็นนะคะ จุดต่ำต่ำลงแต่ว่าจุดสูงเป็นไงบ้างสูงขึ้น นี่สูงขึ้นจริงๆวัดถึงจุดนี้ก็ได้อะ ก่อนหน้านั้นก็วัดถึงจุดนี้ก็ได้อะแล้วก็ลงต่อเนาะมีเกิด divergence bullish divergence เตือนว่าโอกาสจะขึ้นและหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นเป็นไงบ้างริบบิ้นแดงแล้วช่วงนี้ทิศทางขึ้นเลย มีรายใหญ่แล้วก็ตอนนี้ก็คือเงินทุนก็ไหลเข้า โอเคนะคะอืม โอเคสำหรับของส่วนนี้ เลยหุ้นตัวนี้แข็งแกร่งต่อมาคือเป็นหุ้น เอ ยู อาร์ ยู เอ ยู อาร์ ยู เหรอ ตัวนี้นะคะ ถูกหรือเปล่า เอ ยู อาร์ ยู อืมตัวนี้นะคะที่ถามมาอันนั้นยังนะไม่เห็นงั้นต่อไปเป็นหุ้นสิริ หุ้นสิริตัวนี้ หุ้นสิริเป็นไงบ้างคะเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งเลยให้ดูนะคะหุ้นตัวนี้จะจุดต่ำเนาะอันนั้นก็คือในปีที่แล้วเดือนแปดก็คือประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นนะคะราคามีการขึ้นขึ้นเสร็จเป็นไงบ้างขึ้นเสร็จช่วงนี้ก็คือเป็นอย่างนี้เลย sideway up เห็นไหมคะ sideway up เนี่ยช่วงนี้ high ก็สูงขึ้น อ่า high สูงขึ้น low ก็สูงขึ้นเลยช่วงนี้นะคะกำลังจะผ่านแนวต้านละ ผ่านแนวต้านพองที่มีรายใหญ่เพิ่มขึ้นเงินทุนก็ไหลเข้าด้วยนะคะเงินทุนก็ไหลเข้าด้วยเลยหุ้นเป็นอย่างนี้เป็นไงบ้าง อือฮึหุ้นเขาแข็งแรงถ้าหากว่าท่านไหนที่มีของอยู่มีของอยู่ก็สามารถทำตามระบบได้เลย ถ้าถืออยู่ก็ทำตามระบบได้เลยต่อมาก็เป็นหุ้นสมาร์ท สมาร์ท ตัวนี้ เอ๋ ตัวนี้เป็นไงบ้างลิปปิ้นสีฟ้าปอกขาลงเลย แบบนี้เนี่ยสภาพคล่องก็ก็น้อยเห็นไหมคะสภาพคล่องก็น้อยอยู่ไม่มีรายใหญ่เลย เลยหุ้นอย่างนี้นะอาจจะก็จะขึ้นยากนะ ต่อมาก็เป็นหุ้นสปีด เอ้ย อ่า สเปะเป็นไงบ้าง ขึ้น ก่อนหน้านั้นริบบิ้นแดงให้ซื้อ ซื้อแล้วขึ้นต่อเลย จุดนี้ให้ขาย ขายเสร็จแล้วช่วงนี้ก็ให้เราซื้อ เลยพี่ๆลองสังเกตดูนะ หุ้นที่เขาเหล่านี้ที่เขาขึ้นได้ ทิศทางเป็นขาขึ้น แล้วหุ้น mcd ลองดู mcd มีอะไร mcd มีรายใหญ่ มีรายใหญ่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็เงินทุนก็ไหลเข้าด้วยนะคะ โอเคนะคะ เงินทุนไหลเข้า ท่านไหนที่มีของอยู่ลองเช็คหุ้นของตัวเองได้เลย แล้วทีนี้เราจะมาเช็คหุ้นของพี่ๆที่ทำในกลุ่มกันนะคะ ตัวแรกคือ พี ที ที พี ที ที ตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ริบบิ้นสีแดง อ้วน แล้วก่อนหน้านั้นนะคะ นี่ก็เป็นไฮของเขาใช่ไหมคะ นี่ถ้าเราตีแล้วแต่เราตีเนาะ ถ้าเราตีเส้นเป็นอย่างนี้ก็คือทะลุไม่ผ่าน ครั้งนี้ทะลุแล้วภูไปกลับมายืนได้ และไปต่อเลย ไปต่อ สำหรับนะคะ สมาชิกที่ดูกันนะ ท่านไหนที่มีหุ้นอยู่นะ ตอนนี้เป็นริบบิ้นแดงอยู่ ริบบิ้นแดงอยู่ ขึ้นอยู่ มีรายใหญ่อยู่ มีเงินทุนก็ไหลเข้าอยู่ แต่ว่าระยะสั้นมีการพักตัวเป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้ว มีการพักหนึ่งวันสองวันปกติ ต่อมาก็เป็นหุ้นติดต่อ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เขาก็คือว่า rebound เหมือนกัน เห็นไหมคะ ก่อนหน้านั้นเป็นขาลงมาก่อนอย่างชัดเจนเลย แล้วราคาตอนนี้นะ จุดต่ำสูงขึ้นแล้วนะ ระยะสั้นเห็นไหมคะ คือ rebound ระยะสั้น rebound นี่คือเป็นช่องว่าง นี่ จุดต่ำสูงขึ้นแล้ว ในจุดนี้ถ้าเขา rebound แรงสามารถที่จะทะลุขึ้น ทำ new high ได้ ทำ new high ได้ เลยเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นหุ้นที่เขาขาขึ้นแล้ว ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้กันนะ โอเค เห็นภาพไหมคะ ไม่เห็นภาพ Larmy ว่าไหม จุดต่ำอย่างนี้เห็นไหม ตื้อตื้อตื้อ Larmy หมายถึงว่าถ้าสมมติสามารถที่จะทำ new high ได้ เลยจุดสูงก็สูงขึ้นละ เลย high อะ high low อะ high อย่างนี้ เขาก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้น ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ โอเคเลยหุ้นอย่างนี้ระยะสั้นเห็นไหมคะ นี่คือเป็นช่วงแถวนี้เป็นช่องว่าง แล้วตอนนี้มีรายใหญ่อยู่ เงินทุนก็ไหลเข้าอยู่ ยินดีด้วยนะ หุ้นของเรามีการ rebound แล้วนะ แต่ว่า rebound สามารถกลายเป็นริบบิ้นแดงกลายเป็น reversal ได้หรือเปล่า นั่นคือต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ตัวที่สาม จี ที วี ตัวที่สามอย่างนี้นะคะ จี ที วี หุ้นอย่างนี้ก็คือว่า ไม่มีสภาพคล่องเลยนะ เนี่ยหุ้นที่มีแต่แท่งเทียนอย่างนี้นะคะ สภาพคล่องน้อยเลยพยายามหลีกเลี่ยงกันนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงกัน ถ้าหากว่าท่านไหนที่มีอยู่ลองดูกันนะ rebound เป็นสัญญาณให้เราหนีนะ ตอนนี้กำลัง rebound แล้วมีโอกาสจะเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงได้ด้วยนะ ติดตามใกล้ชิด ต่อมาตัวที่สี่ เอ ซี อี ตัวนี้นะคะ rebound เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อกี้หลายๆตัว เพราะว่าเมื่อกี้หลายตัวเขาก็คือมีการทะลุริบบิ้นสีฟ้า แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ทะลุเลย ยังต่ำกว่าริบบิ้น ริบบิ้นสีฟ้านะคะ เขาบอกว่าทิศทางคือลง เขามีแนวต้านสำหรับราคาเลยตอนนี้ยังเจอแนวต้านอยู่นะคะเลยเขาแค่อ่านว่า rebound rebound นิดนึงยังไม่ถือว่าแรง ก่อนหน้านั้นแม้ว่ามีแรงบ้างก็ลดลงก็ต่ำลง rebound ก็ลง rebound ก็ลงเลยถ้าหากว่าครั้งนี้ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถทำ new high ต่อเขาลงต่ออย่างนี้จริงๆแล้วจะเป็นสัญญาณขายในระยะสั้น โอเคนะคะ ต่อมาก็เป็นหุ้นชาพีจี ตัวนี้ โอ้โหตัวนี้ถือว่าแรงนะคะสำหรับวันนี้กันนะคะ วันนี้วันเดียวนะคะ ขึ้นเยอะเลย วันนี้วันเดียวกี่เปอร์เซ็นต์คะ วันนี้วันเดียว ยี่สิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แรงดีนะคะ โอเค ท่านไหนที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่เนาะ ตอนนี้เขาเป็นริบบิ้นแดงแล้วนะคะ เป็นริบบิ้นแดง มีรายใหญ่แล้วก็มีเงินทุนไหลเข้าด้วย กำลัง rebound มาอย่างแรงนะคะ โอเค เช็คหุ้นของตัวเองกันนะ แล้วมีพี่คนนึงถามเพิ่งมานะคะ งั้นช่วยดูให้อ่านตัวสุดท้าย ไอ เอ็น จี อาร์ เอส สำหรับตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้นะคะก็คือว่าเป็นริบบิ้นสีแดงอยู่เลย เป็นริบบิ้นสีแดง นะคะ ริบบิ้นสีแดงเป็นไงบ้าง ริบบิ้นสีแดง แล้วช่วงนี้กำลังมี ช่วงนี้ sideway ในแถวนี้นะ แล้วมีรายใหญ่ด้วย มีเงินทุนไหลเข้าด้วยค่ะ เงินทุนไหลเข้า ลองดูกันนะหุ้นของเรานะ แล้วตอนที่เราเลือกหุ้นนะคะ อยากจะเตือนพี่ๆกันนิดนึงก็คือว่าหุ้นอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าสับเอ่อเรียกว่าผันผวน เนี่ยลองดูผันผวน ถ้าหุ้นผันผวนเกินเราต้องระวังนะ เพราะว่าขึ้นแรง แต่ว่าลงก็ลงหนักไปด้วย โอเคกันนะ ลงหนักไปด้วย โอเคสำหรับที่เป็นของส่วนนี้ นะคะ โอเค เมื่อกี้ Larmy มีการอยากจะปิดเนาะ โอเคเลยพี่ๆนี่เลยนี่คือเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้กันนะคะ ที่เราได้มาเช็คหุ้นดูหุ้น top gainer แล้วก็ดูหุ้นของพี่ๆที่ถามมาไปด้วย หวังว่าพี่ๆทุกคนนะคะเอ่อไปติดตามหุ้นตัวเองนะคะทำการบ้านก่อนซื้อหุ้นวางแผนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มีวินัยไปนะคะงั้นวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ